มื้อนี้ก็ได้ไม้ไปเฮ็ดอันนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไม้ได้ไม้ไปเฮ็ด เสาคอกวัว เสาเถียงนาเนาะค่ะเนาะได้แล้วเสา สุดยอดเลยค่ะเด้อได้มีแต่ไม้แก่นหล่อนงามๆเลยค่ะ มีแต่ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยได้มา แต่ก็สิไปเฮ็ดเสาเนาะค่ะ มันเนี่ยก็เป็นปีนลงนะ แต่เสาดีๆทั้งนั้นเลย เสาเนาะค่ะ แต่ไม้แก่นหล่อนดีๆทั้งนั้นเลย ตัดออกจากตรงนี้ ตัดออกตัดออก อันนี้ก็ยาวดีค่ะว่าเฮ็ดเสาเถียงนาดีๆพอดี อันนี้ก็ได้ นี่เนาะค่ะเนาะ ได้ไม้พอได้ไม้เฮ็ดเสาเฮ็ดหยัง อันนี้ก็ได้กระดานพอดี กระดานนี้ กระดานนี้เนาะค่ะ งามค่ะ ไอ้ต้นอันนี้ต้นเชี่ยนี่มัน บักเขียบบ่ได้กินหน่วยดอกนี่บักเขียบคือสิบ่ได้กินหน่วย เพราะว่าอันนี้ครับ ผักอีแม่ข่อยเอ้ยถือผลงามคักงามแน่บัด พาเพื่อนๆมาเก็บพริก ก็พามาเก็บพริกเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ มาเก็บพริก จะพามาเก็บพริกเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปขุดต้นใส่กระคุไว้ก่อน ถ้าไป สิไปขุดใส่กระคุไว้เนาะค่ะ เอาหิ้วไปทั้งคุโลด มันงามโพดงามโพเนาะ มันงามโพดงามโพ งามคัก เออ งามคัก มันงามคักเนาะค่ะ งามจริงๆเลยเนาะค่ะ งามอีหลีอีหลอ งามอีหลีอีหลอเลย อุ้ยสะเอิ่นสะอ่อนว่ามันงามหลายกำลังเกิดเพลี้ย มันกำลังสิมีโรคค่ะ เกิดเพลี้ย เพลี้ยลง เป็นเพลี้ยโอ้ยเพลี้ยตัวสีขาวมาแล้ว ถ้าเพลี้ยตัวสีขาวมาพี่น้องเอ๋ยโรคอะ สิเอาอันยาพอดีดอนมาฉีดมันก่อนนะ มันกำลังเริ่มมาแล้วนี่สีขาวๆนี่โอ้หลายแล้ว แต่พี่น้องเป็นเพลี้ยนี่ เพลี้ยสีขาวนี่เป็นเพลี้ยเขาเอิ้นว่าเพลี้ย มันเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วสิได้ไปหา แต่ว่าเอาพอดีดอนฆ่าซื่อๆก็ตายดอกหว่า เพลี้ยอันนี้ บ่ยากปานใดดอก เพลี้ยเนาะค่ะเนี่ย โอ้ย แม่ก็เผยดกคักซะเหลือเกิน เก็บจั่งใดก็กินบ่เบิด กินจั่งใดก็กินบ่เบิด เพราะว่ามันดกคัก มื้อเช้าตำแจ่วก็แซ่บๆเด้อค่ะมื้อเช้านี่ก็ได้เอาไปตำแจ่วน่ะแซ่บอยู่ นี่แหละ พริกอิหยังมาดกกะด้อกะแด้แท้ข้อยว่าซั้นดอกว่าหั้น ผู้ใดอยากได้พันธุ์ทักมาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ได้คือมันดกคักพริกอันนี้ ดกโพดดกโพ เก็บจั่งใดก็บ่หมดเก็บจั่งใดก็บ่เบิด เว้นมื้อเก็บ เก็บเทื่อละเที่ยเด้บ่แม่นน้อยๆ เบิ่งมันเริ่มเป็นโรค สิเอายาพอดีดอนมาฉีดมัน ฉีดพาดีดอน อุ้ยดกคักดกแน่ ดกได้ดกดีเนาะค่ะเนาะเบิ่ง สะอื้นสะอ่อนหลาย ดกหลายก็ได้ สะอ่อนหลาย บุญสะอ่อนเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย สะอื้นสะอ่อนมันดกคัก อุ้ย ต้นอันนี้เบิ่ง แมงอันนี้มันบินออกวุ่นๆ เลย เพลี้ย เขาเอิ้นเพลี้ย เก็บแล้วนี่สิเอายามาฉีดไว้ ยาคอริดอน คอริดอนมาฉีดไว้ อ่อน อุ้ย สะอ่อน สะอ่อน ดกคัก ไปละ